อันนี้ขั้นตอนการตีสีให้แตก ด้วยฝีมือของช่างเฮานะครับ สร้างประสบการณ์ ยาวนาน คันแม่นยาวอีหลีก็เสือคุ้ยนะครับ อันนี้คือยาวนาน สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี คนอีสานขนานแท้ทุกท่านนะครับผมมื้อนี้ผมก็อยู่ที่บ้านนะครับมื้อนี้จะเป็นสร้างท่าสีหรือเป็นสีท่าสร้างก็ไปติดตามกันเบิ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะทาสีรองพื้นนะครับ อยู่กับช่างใหญ่ของเฮา ก็มาติดตามกันเบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศในการทาให้เบิ่งมื้อนี้ ว่าสิทาแบบใดเสียจังใดก็ไปติดตามกันเลยครับผม สำหรับคลิปนี้ทาสีนะครับ เป็นสีทาสร้างก็ขอจบไปส่ำนี้ก่อนนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า จะเป็นคลิปอิหยังก็คอยติดตามกันเบิ่งนะครับผม รอบหน้าจะเป็นลงสีจริงนะครับ
เบิ่งแล้วจบแล้ว ม่วนแหน่บ่ม่วนแหน่ ฝากกดติดตามแหน่เด้อครับพี่น้อง